สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาแบ่งปันคลิปสั้นนะคะคาถาสุนทรีวาณี เป็นคาถาพระไตรเทพแห่งปัญญาบารมี ชื่อว่าคาถาพระไตรปิฎกจริงๆนะคะ บังเกิดโชคลาภค้าขายร่ำรวยประสบความสำเร็จทั้งปวง สวดทุกวันตลอดเวลาหรือก็สวดแบ่งเวลาสวด แล้วก็อธิษฐานจิตเนาะ ว่าปรารถนาสิ่งใดค่ะมุนินทาวัฒนามพุชาคำเพราะว่าด้วยความที่อัดคลิปหลายรอบแล้วทีนี้โทรศัพท์ มันด้วยความที่ความจำมันเต็มอะทุกคนล้างแล้วก็ล้างอีกแต่ว่ามัน เคยคิดนะว่าจะไปโหลดแอปที่แบบสามารถเก็บข้อมูลไว้เคยนะเพื่อนๆที่แบบว่าทำคลิปเยอะแล้วแบบคลิปมันหลุดอย่างเงี้ยแล้วมันก็เหนื่อยทำคลิปพูดเยอะก็ไม่ใช่จะดีต่อเสียงของเรานะ การที่เรามี แอปที่แบบเก็บข้อมูลได้ก็คงจะดีจะไปศึกษาอยู่เรื่องนี้แล้วก็สามารถเอาคลิปไปตัดต่อลง ช่องทางหลายช่องทางได้อะไรประมาณนี้โดยที่เราก็ใช้คลิปแค่แบบทำเพิ่มแบบไม่ต้องทำเพิ่มอะไรเยอะแยะมากมายอย่างนี้ค่ะ เหมือนเราใช้ความรู้ทำงานแทนเรานะคะมุนินทาวัฒนามภูชาคำภวาสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนังมุนินทาวัฒนามภูชาคำภวาสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนังมุนินทาวัฒนามภูชาคำภวาสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนัง มุนินทาวัฒนามภูชาคำภวาสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนังมุนินทาวัฒนามภูชาคำภวาสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนัง มุนินทาวัฒนามภูชาคำภวาสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนังมุนินทาวัฒนามภูชาคำภวาสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนัง มุนินทาวัฒนามภูชาคำภวาสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนัง มุนินทาวัฒนามภูชาคำภวาสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนัง อ่ะ สวดเสร็จก็ตั้งจิตอธิษฐานก็ได้นะตอนนี้ลูกทำช่องยูทูบเบอร์นะก็ขอให้ช่อง YouTube เนี่ย ที่ลูกสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย ให้มีผู้คนมากมายมาติดตามลูกนะเป็นแสนๆคนหรือแม้กระทั่ง ช่องเพจของลูกข้าพเจ้าโค้ชนิดกดแรงดุจเนรมิตชีวิต แล้วก็เพจพระมหาจักรพรรดิหรือแม้กระทั่ง ช่อง TikTok โค้ชนิดกดแรงดุจเนรมิตชีวิตนะคะแล้วก็ Facebook นิตยากรโสภาต่อนี้ลูกจะอยู่ในศีลในธรรมในการสร้างบุญสร้างกุศลหรือการทำธุรกิจก็ขอให้การค้าการขายของลูกขายดีขายปังมีผู้คนมากมายมาอุดหนุนง่ายๆสบายๆด้วยเถอะมีแต่คนรักใคร่ศรัทธาในตัวลูกด้วยเถอะสาธุสาธุสาธุ ไม่ว่าปรารถนาทำอะไรอยู่ก็ขอให้ลูกขายดีขายปังนะทุกวันทุกวันขายดีขายหมดเกลี้ยงไม่พอขายสักอย่างเนาะ อ่าไปแล้วนะคะทุกคนร่วมอนุโมทนาสาธุได้ค่ะพี่น้อง